เรื่องย่อละคร เจ้าสาวยืนหนึ่ง เรื่องราววุ่นๆชวนปวดหัว เมื่ออัญชันว่าที่เจ้าสาวจู่ๆถูกเจ้าบ่าวเทกลางงานแต่ง แถมเชิดเงินสินสอดหายแวบไป จนกลายเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน ทำให้นิสา เจ้าของธุรกิจคลินิกเสริมความงาม ที่กำลังปวดหัวกับลูกสะใภ้จอมปลอมอย่างฟ้าใส จึงเกิดปิ๊งไอเดีย เปิดดีลลับว่าจ้างอัญชันมาเป็นแฟนกำมะลอให้กับมาวิน ลูกชายคนโตของเธอ โดยมีเงื่อนไขว่า อัญชันจะต้องกำจัดฟ้าใสไปจากชีวิตของลูกชายเธอ เพื่อแลกกับเงิน 3 ล้านบาท เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละคร เจ้าสาวยืนหนึ่ง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 19 นาฬิกา ทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2565 ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ